นี่ทำระเบียงหลังบ้าน ช่างกำลังมาเต็มเลย ตีระแนงทางหลังบ้านค่ะ เป็นแนวตั้ง ช่างกำลังทาสีไม้เฌอร่าค่ะ ช่างก็ทาสีไม้เฌอร่าทำรังทำตีระแนงหลังบ้านค่ะ สีน้ำตาล กลิ่นสีแรงดีจริง มาดูกันนะ เดี๋ยวช่างกำลังทำ ถ้าออกมาแล้วสวย ติดต่อช่างได้เลยนะ ช่างคนนี้ทำงานสวย ตีระแนงหลังบ้าน ณัฐพรจะตีเป็นแนวตั้ง เสร็จแล้วต้องสวยแน่ๆเลย แล้วก็ติดต่อได้นะ ที่ณัฐพรถ้าใครต้องการทำต่อไป แล้วเสร็จแล้วจะส่งรูปให้ดูนะ ติดต่อมาได้เลย ช่างคนนี้ทำสวย ไม่ผิดหวัง ณัฐพรส่งรูปให้ดู ถ้าเสร็จเรียบร้อย รีวิวการทำระแนงรั้วหลังบ้าน ทำอันนี้กำลังออกเหล็กก่อน พอออกเหล็กเสร็จแล้วก็จะยิงระแนงไม้ระแนง สนใจติดต่อได้นะ ปิดหลังบ้านได้หมดเลยค่ะ
อันนี้ก็แม่น
สีน้ำตาลแล้ว สวยจังเลย
ตรงไหนที่มันเป็นเพื่อน
<laughs>